สวัสดีครับผมwinjaidee DIY มาปูกระเบื้องกันนะครับนี่ปูกระเบื้องแบบไม่ต้องใช้สายเอ็นขึงนะครับผมเพราะว่าการใช้สายเอ็นขึงมันนะโอกาสที่จะไป โดนแล้วสายเอ็นมันผิดเพี้ยนไม่ได้ระดับกันได้เดี๋ยวผมจะใช้ อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมกล่องนะครับนี่ที่มันจะมีความตรงนะครับเดี๋ยวจะใช้ร่วมกับ ระดับน้ำนะครับนี่ปูกระเบื้องนะครับผมแบบไม่ใช้สายเอ็นนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องนี่ได้ระดับกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปลงมือทำกันเลย การซื้อกระเบื้องนะครับกระเบื้อง1กล่องนะครับมันไม่ได้1ตารางเมตรนะครับนี่อย่างกระเบื้อง40เซนคูณ40เซนนี่นะครับมันมีแค่6แผ่นต่อ1กล่องนะครับนี่ก็6แผ่นนี่เนี่ยอย่างจับมาเรียงกันแล้วนะครับเนี่ยครับผมนี่ก็ ความกว้างด้านนี้นะครับนี่120เซน ด้านนี้ก็80เซนถ้าคูณกันนะครับมันจะได้พื้นที่ 9,600 ตารางเซนเท่านั้นนะครับผมมันยังไม่ได้1ตารางเมตรนะครับผมเพราะว่า1ตารางเมตรมันคือ 10,000 ตารางเซนนะครับผมการซื้อกระเบื้องนะครับผม ถ้าซื้อมาให้ขาดนะครับผมต้องนี่นะครับ มาคิดเป็นแผ่นนะครับเนี่ยอย่าคิดเป็นกล่องนะครับผม เดี๋ยวไปลงมือนะครับผมนี่ปูกระเบื้องกันนะครับก่อนทำการปูกระเบื้องนะครับก็นำกระเบื้องมาเรียงนะครับผมนี่เพื่อหาฉากกันก่อนนะครับเนี่ยครับผมนี่ก็เนี่ยตั้งแนวนะครับเนี่ยตั้งแนวให้มันได้ แนวผนังนี่ทั้ง สองข้างนะครับเนี่ยแล้วมันจะได้ฉากถ้านำมาปูเลยนะครับโดยยังไม่หาฉากก่อนนะครับ แผ่นต่อไปมันจะเริ่มเบี้ยวมันเริ่มเฉอาจจะเฉออกจากผนังหรือว่าเฉเข้าในผนังนะครับผมมันจะแก้ไขลำบากนะครับผม นะครับผมเมื่อเตรียมกระเบื้อง ตั้งฉากเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวก็ไปผสมปูนกันนะครับ ปูนกาวนะครับที่ใช้ปูกระเบื้องก็1ถุงก็จะมี20กิโลกรัมนะครับมาใช้ปูกระเบื้องกรณีพื้นเรียบๆนะครับเนี่ยมันก็สามารถปูได้ประมาณสัก 3-4 ตารางเมตรนะครับผมถ้าพื้นไม่เรียบนะครับปูนกาวที่ใช้มันก็ต้อง ใช้หนาสักนิดนึงนะก็ได้ไม่เกิน2ตารางเมตรนะครับผมเวลาซื้อก็คำนวณให้มันใกล้เคียงกับการใช้งานนะครับเดี๋ยวไปผสมปูนนะแล้วนำไปปูกระเบื้องกันนะครับ ก็ได้ใช้อลูมิเนียมเส้นยาวๆแบบนี้นะครับผมนี่นะ ช่วยให้การปูกระเบื้องได้ระดับนะครับผมแล้วก็มันก็จะไม่ตกท้องช้างนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ